สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมสิพามาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานของผมนะครับ นี่สิมาอัปเดต สวนเกษตรผสานที่บ่ได้ลงกันโดนนะครับ นี่ก็บักม่วงน้ำดอกไม้นะครับนี่ กับ ต้นลิ้นจี่สองต้นนะครับ ครบสามปีแล้วเด้อครับ ยังบ่ออกดอกออกหยังอยู่ นะครับ บักม่วง น้ำดอกไม้ ดกเต็มเลยครับ ออกดอกหลาย นี่ก็ ป่ากล้วยมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยไข่นะครับนี่ กล้วยออกหลายหลายช่วงหน้าฝนนี่ นี่ก็บักม่วง แก้วขมิ้นนะครับกับน้อยหน่าต้นสูงสูง นี่ครับกล้วย กล้วยหยังน้อ นั่นที่เป็นกล้วย น้ำว้าครับ นี่ครับ บักยม นี่ก็ น้อยหน่านะครับ บักแข้งก็หลายหลายในสวน ครับผักเม็ก บักขามเทศ จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับนี่ จักหน่อยก็ได้กินแล้ว นี่ครับบักส้มโอเฮา บักส้มโอเฮาปลูกสองต้นนะครับต้นนี้ก็ ใหญ่ไวครับ นี่ครับบักขาม บักขามเปรี้ยว เฮ็ดเฮ็ดใส่กับข้าวกินก็ได้ครับเฮ็ดต้มปลาต้มยำ บักยงชิดกำลังแตกเด้อครับนี่ นี่ครับกล้วย กล้วยดกแห้งครับเดี๋ยวนี้ นี่ส้มโอครับนี่ ส้มโอกำลังแตกดีเด้อครับ กับ บักทัน บักทันซื้อมาปลูก บ่คิดว่าสิใหญ่ไวก็ไวเด้อครับนี่ทับทิม อันนี้ก็น้อยหน่านะครับนี่ ออกหน่วยอะครับนี่ นี่ก็ บักเขือพวงตายเด้อครับนี่ นี่ครับต้นกล้วย ยังบ่ได้ตัดแต่งเลยครับถูกพายุพัด แรง ไอ้ที่ปลูกต้นน้อยๆก็คือต้นกล้วยไข่กำแพงเพชรเด้อครับ นี่ครับนานเช้าเวยชะอมกับสูงชะลูดบ่ได้ซื้อกินแม้แต่บาทเดียว อันนั้นก็บักหุ่มนะครับอยู่สวนเฮา นี่ครับบักนาว ออกลูกก่อนเด้อครับเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวโชว์ให้เบิ่ง เทลาลูกบักนาว บักนาวบักนาว บักนาวครบสามสี่ปีแล้วเด้อครับนี่ ครับ หน่วยน้อยๆ บักนาวแล้วครับนี่ ดกดกออกหน่วยน้อยๆครับนี่ ลูกแรกของปีนะครับนี่ ของต้นนะครับนี่ นี่ครับบักนาว นี่ครับ ดกแห้งกำลังแตกพี่น้อง อันนี้ก็อีกต้นนะครับปลูกใส่กระถางนี่ผมเอาแนวมาคุ้มไว้ ใบกล้วยกาบกล้วยมาคุ้ม อันนี้ก็ ออกลูกแล้วครับนี่ปลูกได้ปีสองปีนี่ บ่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับนี่เป็นปุ๋ยพร้อม อันนี้ก็หญ้าแฝงนะครับเดี๋ยวสิขยายอยู่ฝนลงกัน อันนี้ก็นานเฉาเวยนะครับเอ้ยบ่แม่น ขออภัยครับ ผงส้นผงชูรสใส่ปรุงอาหารเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ่อที่เฮาขุดไว้ ที่สิ เลี้ยงปลานะครับนี่เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บงานอีกนะครับ บ่อปลาเฮาสิขุดสามบ่อนะครับหม้องนี้ อันนี้เอาไปเก็บกับบักม่วงมหาชนกกับสามฤดูนะครับ บักม่วงโชคอนันต์นะครับพี่น้อง นี่ก็ บักชมพู่กำลังแตกใบเด้อครับนี่ ช่วงหน้าร้อนมันก็ขาดน้ำไหลใบมันก็ร่วง กล้วยดกอีกแล้วครับพี่น้องนี่กล้วยน้ำว้า ดกดก ดกเต็มสวน เก็บกินกับบ่ทันนะครับบัดนี้ โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลากล้วยแห้งดกหลาย นี่ครับ บักแข้ง ผลผลิตจากสวน เดี๋ยวนี้พาย่างไปเบิ่งอัน นานเฉาเว่ยที่ปลูกไว้เด้อครับ ใส่เนาะนานเช้าไว้ที่ปลูกไว้ บ่แม่นนะครับ ขออภัย ต้นผงชูรสครับ แดงมาตายแล้วเด้อครับบ่ได้รดน้ำไว้ นี่ครับบักกูด บักกูด พันธุ์ที่นิยมส่งตลาดกันนะครับ หลังบ้านก็มี นะครับผักเมก ผักเมกบ้านเฮานะครับนี่ ใบแดกดีขนาดข้อเข่าหนาฮ้อน อันนี้กับบักนินฟ้าพาดบานะครับ ยาแฝกเข้ากันหลายนะครับนี่ ขยายปลูกไปเรื่อยๆให้มันเต็มสวน พ่อได้ พ่อได้คุ้มดินย่ำนาแล้ง กล้วยหลายแห้งนะครับ ผมปลูกไว้ บักมี่นะครับกำลังไง ต้นซ้ำนี้ครับนี่ นี่ก็กล้วยน้ำว้านะครับนี่หักมุกพร้อม ดกแห้งนี่นี่ ไผ่ก็มีนะครับ นี่ครับ แข้ง ปลาแข้งง่ายหลายครับ ชะอมนะครับ มะเขือพวง นะครับบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม ขยะก็เต็มเต็มมาขาบมาดีดี บักพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยนะครับนี่เอามาปลูก เดี๋ยวข้างๆเขาจะขุดคูหน่อยๆเป็นคลองใส่ไก่ เป็นน้ำเป็นน้ำต้นบักพร้าวอยู่ครับให้มีน้ำรอเลี้ยง อย่างนี้ครับบักนาวอะไรเม็ด ต้นไผ่คุ้มมันยังบ่ได้ตัดจักเทื่อ เดี๋ยวเราสิตัดแต่ง ให้มันโป่งนะครับนี่ มะขามเทศสูงชะลูดเลยครับนี่แล้วสิตัดแต่งให้มันเตี้ยอยู่ครับให้มัน เก็บเกี่ยวได้ง่าย อันนี้ก็กล้วยเด้อครับนี่ปลูก ระหว่างกลาง จักกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมบ่ครับนี่ ครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอม กล้วยหอม แท้ๆนะครับต้นนี้ บักฝรั่งก็ออกดอกดกเต็มนะครับนี่ปลูกปีเดียวได้กินนะครับนี่ขึ้นทุนไว้ ใครสิปลูกขายก็ปลูกได้นะครับนี่ฝรั่งนี่ดกบักคัก เดี๋ยว เสี่ยวถุงมาห่ออยู่ครับนี่ เทียบบ่ได้ซื้อกินเลยครับต้นนี้ อันนี้ก็ลำไยนะครับกำลังแตกใบกำลังเติบโตไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับนี่นี่ครับม่วงโชคอันนั้น ดกเต็มเลยครับนี่ อันนี้ก็ฝรั่งนะครับนี่กำลังดกกำลังงาม นี่ อันนี้ก็น้อยนานะครับน้อยนาพันปากช่อง ครับ มะม่วงกำลังสุกนะครับนี่มหาชนก ซื้อพันธุ์มาแต่หนองกรุงศรี อันนี้ก็กะเพราดำนะครับ กะเพราก็บ่ได้ซื้อ ปลูก อยู่สิบ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดกว่าต้นนะครับนี่กะเพรา นี่ก็บักนาวนะครับบักนาวปลูกก็ห้าต้น ต้นนี้เดี๋ยวเบิ่งกันต้นนี้ก็ครบสามปีแล้วก็น่า จักหน่อยก็น่าสิได้ออกลูกครับแตกใบอ่อนๆนะครับนี่ บักนาวเขาครับ จักหน่อยก็บ่ได้ซื้อแล้ว นี่ครับ หอมเผ็ดแรง นี่นะครับดอกกระเจียว กำลังขึ้นสวยเลยครับนี่ เดี๋ยวเราสิเก็บบักม่วงสุกไปใส่ถังหมักนะครับนี่ ถังหมักน้ำหมักผลไม้นะครับ ต่อไปเราสิมาเบิ่งฟาร์มหอยนะครับนี่ ฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะครับ คัน ผู้ใดอยากเลี้ยงก็สนใจทักมาได้นะครับวิธีการเลี้ยงก็คือ เอา เฮ็ดเป็นอ่างซีเมนต์ แล้วก็เอา ใบตองใส่ในน้ำมันก็สิมาดูดกินมันแพร่ไข่ไว้เด้อครับนี่หอยเชอรี่สีทอง แตกยั่วๆอยู่ครับนี่ แล้วก็เที่ยวเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์เด้อครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักเปลือก หอยเด้อครับนี่ เฮ็ดเป็นปุ๋ยคือกันครับเอามาใส่ต้นไม้ต้นไร นี่ครับ งอบๆสวนก็สิ เป็นผักอีเลิศ แล้วก็ ทุเรียนที่ผมเพาะไว้เด้อครับ เพาะได้สองต้นแล้ว เนี่ยป่ากล้วย นี่ก็ดกอีกแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงส่ำนี้ก็ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปมาอัปเดตจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากติดตามในเพจ Facebook โฟนลิงนะครับ เดี๋ยวสิทิ้งทิมเพจลิงก์เพจไว้ตารางเด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ